ข่าวด่วน ดับฝันต้นสังกัดประกาศลิซ่ามาร่วมงานเคาท์ดาวน์ที่ไทยไม่ได้ เผยถึงสาเหตุและเหตุผล ดับฝันต้นสังกัดประกาศลิซ่ามาร่วมงานเคาท์ดาวน์ที่ไทยไม่ได้ เผยถึงเหตุผลหลังรัฐบาลทุ่ม 100 ล้านพยายามติดต่อมาร่วมงาน หลังจากที่ นายพิพัฒน์ รัชกิจประสานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเตรียมใช้งบประมาณ 100 ล้านบาทจ้างนางสาวลลิสามโนบาลหรือ lisablackpink และแอนเดรีย โบเซลลีนักร้องโอเปร่าชาวอิตาลีมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ตโดยเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.อย่างเป็นทางการนอกสถานที่วงเล็บครม.สัญจร ที่จังหวัดกระบี่เดือนพฤษภาคมโดย งานดังกล่าวจะมีภาคเอกชนร่วมเป็นสปอนเซอร์เบื้องต้นโครงการนี้มีทั้งเสียงที่เห็นด้วยและคัดค้านเนื่องจากมองว่าการใช้งบประมาณที่ไม่ถูกทางอีกส่วนหนึ่งยังมองว่า ควรช่วยเรื่องการสนับสนุนนักร้องไทยที่กำลังเดือดร้อนจากมาตรการการปิดสถานบันเทิงมากกว่า ล่าสุดวันที่ 28 ตุลาคม 2564 ygentertainment บริษัทต้นสังกัดของลิซ่าได้ออกแถลง